สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 มีนาคม 2563 นะ
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
หลังจากที่เมื่อเช้าเราขึ้นไป นำพรรคพวกเพื่อนฝูงนะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ตัวเมียตัวเมีย
ขึ้นไปยังน้ำตกเจ้ากระดิ่น ไปยังเนินเสาธง บ้านเหมืองแร่ปิล็อก เหมืองแร่อีตองนะครับบ้านเหมืองปิล็อกเหมืองอีตอง หลังจากกลับมาช่วง บ่ายสองแล้วก็ เข้าลงมา ติดตามดูช้าง ตามปกตินะครับเพราะว่า
แม่ส้มแม่ส้ม
เมื่อวันที่ 19เนี่ยเราพบว่ามีช้างตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บนะเป็นช้างเพศเมียตัวใหญ่นะ ขาหน้าขวา มีอาการอักเสบของขานะงอขาไม่ได้
ใช่
เดินขาตรงนะแต่ก็ <coughs> วันแรกที่พบเราก็ไม่คิดว่าเขาเป็นอะไรเพราะไม่ได้สังเกต แต่หลังจากลงคลิปไปแล้วก็เห็น FC คอมเมนต์มาก็เลยย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง ถึงพบว่าเขา มีอาการบาดเจ็บที่ขาขวา ก็ได้ติดตามไปดูแต่ปรากฏว่าไม่พบนะครับวันนี้ไม่พบ ตัวปรากฏว่าพบช้างเพียงแค่7ตัวนะ รวมทั้งเจ้างากับเจ้าสองรูที่ตามมาทีหลังก็เป็น9ตัว ก็ วันนี้พบช้างน้อยแต่สำหรับเจ้าตัวที่ได้รับบาดเจ็บปรากฏว่าไม่พบ ก็เลยทำให้เรามานึกย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เรากำลังสงสัยว่าทำไม เมื่อวันที่ 19เนี่ยช้างถึงมีอาการผิดปกติทั้งโขลงนะ ตัวที่มาก่อนก็มีอาการกระวนกระวาย นะดุมากนะเราเข้าใกล้ไม่ได้แล้วเขาพยายามที่จะขับไล่เราอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งแม่ส้มแม่หนูแดงอะไรที่ออกมาก่อนก็มีอาการที่จะ พุ่งเข้าชาร์จเราอยู่ตลอดเวลานะเราก็สงสัยทีแรกก็คิดว่ามันเป็นแค่อากาศร้อน ไม่ได้กินน้ำหงุดหงิดแต่พอมาดูจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของความห่วงหาอาทรในพรรคพวกเพื่อนฝูงนะในสมาชิกภายในโขงที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เกรงว่าอาจจะถูกเราทำร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เขาเนี่ยไม่สบายใจรวมถึงอาการที่แสดงออก เขาพยายามอยู่ตลอดเวลาที่จะเดินย้อนกลับไปรับกัน พอหลังจากที่เจ้าตัวที่บาดเจ็บเดินออกมาจากป่า แล้วเข้าไปรวมโขงเขาก็เดินไปหากินตามปกตินะเจ้านี่ก็คือเจ้างาทองนะซึ่งตอนนี้กลายเป็นงาด้วนไปข้างหนึ่งแล้วเหลือข้างขวาข้างเดียวอีกข้างซ้ายก็เหลืออยู่หน่อยเดียว การหักเป็นการหักครั้งที่2แล้วนะครับงาเนี่ย ครั้งแรกก็หักตอนต่อสู้กับเจ้าสองรูจนได้รับชัยชนะ แล้วก็แทงงาปักไว้กับต้นยางงาหักคาอยู่กับต้นยาง แต่ครั้งที่2นี่ไม่รู้ว่าไปสู้กับใครมาหักอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งที่2หักยาวขึ้นนะ ตอนนี้ก็ ยังสภาพยังเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะครับงาข้างที่หักร่องรอยต่างๆไม่ได้มีการรับฝนให้มันคมขึ้นหรือแหลมขึ้นนะเป็นโพรงอยู่เหมือนเดิม นี่ก็คือลักษณะของเจ้างา นะหางด้วน <laughs> ก็โตแล้ว ผสมพันธุ์แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับมีการผสมพันธุ์เมื่อปีที่แล้วนะ วันนี้ก็ตามมาด้วยเจ้าสองรูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมที่ เราพยายามจะศึกษาว่าแต่ละวันที่ช้างเขามีพฤติกรรมแปลกไปหรือเปลี่ยนไปมันจะต้องมีสาเหตุนะแล้วก็หาสาเหตุจากนั้นเดี๋ยว เราก็จะไปติดตามดูเจ้าตัวที่มันได้รับบาดเจ็บนะไปดูร่องรอยบาดแผลต่างๆนะว่าเขาได้รับบาดเจ็บเพราะอะไร เกิด เหตุยังไงนะ แต่จริงๆแล้วช้างเนี่ยถึงเขาจะได้รับบาดเจ็บยังไงเขาก็มีวิธีการที่รักษา ของเขา โดย ตัวของเขาเองนะครับเพราะว่าใน ผืนป่าของเราเนี่ยมีพืชสมุนไพรมากมาย อย่างเช่นถ้ามีการบาดเจ็บฟกช้ำ ปวดเป็นหนองเนี่ยมันก็จะมีพวกเถาวัลย์ต่างๆเปลือกชงโคป่าอะไรพวกนี้จะช่วย บรรเทาอาการเจ็บปวดได้นะ ก็จะตามไปดูอีกสัก 2-3 วันว่า อาการเขาจะทุเลาลงยังไงหรือหายเมื่อไหร่นะหรือถ้ามันไม่หายมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวก็จะลองติดตามไปดู แล้วก็จะมีวิธีการช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้าง นะอันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันที่เราทำนะครับไปทุกวัน ไม่รู้จะไปไหนเพราะมันไม่มีที่ไป
มันไม่กล้าออก
นะก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในดงอย่างนี้ละไม่เคยเข้าเมือง เนี่ยนานๆจะเข้าสักทีในเมือง ไปก็อึดอัดนะหายใจไม่ค่อยออกแต่อยู่ในป่านี่ค่อนข้างจะอากาศดี ก็ดมขี้ช้างไปดมกลิ่นสาบช้างไป มันก็เป็นความคุ้นเคยที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราคุ้นเคยแล้วแต่บางครั้งก็ต้องระวังในขณะที่เขาอารมณ์ไม่ดีนะวันนี้ก็เดินออกมาเรื่อยๆนะครับพอเขาเจอ รถของเราเขาก็ไม่มีอาการเหมือนวันก่อน นะ เขามองเสร็จแล้วเขาก็พยายามที่จะเดินหลบเลี่ยงไปข้างด้านข้างกินไปด้านข้าง เดินออกมายืนดูเราพักหนึ่งกินไปหยุดไปโดยไม่มีอาการที่จะส่อให้เห็นถึงความโกรธหรือความเกรี้ยวกราดเหมือนวันก่อนๆนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นก็คือตัวที่ได้รับบาดเจ็บ ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่กันตรงนี้ประมาณ 50-60 ตัวแต่วันนี้เจอแค่นี้นะแสดงว่า เจ้าตัวที่ได้รับบาดเจ็บถูกแยกไปอยู่อีกโขลงหนึ่งซึ่งมีปริมาณมากกว่าจำนวนมากกว่า หรืออาจจะไปหลบอยู่ในมุมใดมุมหนึ่ง แต่ก็เดี๋ยวคงต้องเจอนะครับเพราะว่าช้างถึงยังไงเขาก็ต้องออกหากิน ก็ มันเป็นธรรมชาตินะ โดยปกติแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตในป่าของช้างเขาก็จะมีวิธีการของเขานะครับ ถ้าสมมุติว่าช้างเขาเกิดบาดเจ็บล้มตายไปจริงๆเราก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะก็ควรจะดูเขาไป ตามสภาพเพราะมันเป็นวงจรชีวิตเป็นห่วงโซ่อาหารเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลกนะ ถ้าสมมุติว่าเขาต้องตายไปจริงๆเนื้อหนังมังสาของเขาก็จะกลายเป็น อาหารของสัตว์อื่นๆหนอนที่มาขึ้นตามตัวก็เป็นอาหารของนกของไก่ป่า พวกแมลงต่างๆเนื้อหนังมังสาเครื่องในต่างๆก็เป็นอาหารของ สัตว์กินเนื้อหมาในหมาจิ้งจอกอะไรต่างๆเหล่านี้หรือจะเป็นเสือที่ติดตามเข้ามา ก็แยกย้ายกันกิน กินแล้วก็ฉีกร่างไปพวกจุลินทรีย์ต่างๆก็ช่วยในการย่อยสลาย มันก็เป็น วงจรชีวิตของสัตว์นะครับตรงนี้เราควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามหลักธรรมชาติของมัน นะดูแววตาสิครับ แววตาของช้างในยามปกตินะ ไม่ที่เขาไม่เกรี้ยวกราดไม่ดุร้ายแววตาเสื่องซึมน่าสงสาร อันนี้ก็คือ ช้างลูกอ่อนนะครับเพิ่งจะเกิดลูกได้ไม่กี่วัน ประมาณสัก 5-6 วันคงจะได้นะเกิดพร้อมกันเลยนะครับ2ตัวคู่เนี้ย มีลูกเกิดพร้อมๆกันน่าจะเกิดวันเดียวกันด้วยซ้ำไหม นะ ดังนั้นลูกช้างเนี่ยมันมหาศาลจริงๆมันเยอะมากนะ นี่ ก็ดูให้นมลูกอยู่นะ ดังนั้นสัตว์ป่าเนี่ยเขา จะแข็งแรงก็อย่างนี้ครับเพราะว่าเขาได้รับ ภูมิต้านทานต่างๆจากแม่ของเขานะ แต่ก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับว่าลูกช้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อไม่มีแม่มันก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับ กินนมจากพี่เลี้ยงได้นะพี่เลี้ยงก็จะคอยปกป้องดูแล ไปไหนก็จะคอยประคบประหงมกันเป็นอย่างดีนะเขามักจะไม่เดินเดี่ยวๆแม่ลูกเดี่ยวๆเนี่ยไม่ค่อยจะพบเจอส่วนใหญ่ก็จะมีช้างพี่เลี้ยง นะคอยดูแล อันนี้ก็เป็น ชาวญี่ปุ่นนะครับที่เป็นผู้มีอุปการะคุณต่อเรา นะเพราะว่าในปีหนึ่งเขาก็จะเดินทางมาเยี่ยมเราครั้งหนึ่ง นะปีนี้ก็เลยถือโอกาสพามาชมช้างนะ เมื่อก่อนมาก็ไม่เคยพามาชมนะครับปีนี้ก็พามาชม นะก็ มันเป็นมิตรภาพนะที่เราก็รู้จักกันมาหลายปีแต่ปีหนึ่งจะพบกันเพียงครั้งเดียวนะก็เลย พามาดู นี่ก็ เป็นแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่สิเจ้าตัวนี้เป็นตัวผู้นะรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าจ่อยนะตัวหน้าเนี่ยเพราะว่า ลักษณะขนหางของเจ้าจ่อยเนี่ยจะไม่เหมือนใครนะเพราะว่าจะมี ขนตั้งแต่โคนหาง ลงไปถึงปลายหางขนด้านใต้ของหางเนี่ยจะ ยาวมากสวยมากเป็นแผง เป็นแผงยาวลงไปจนถึงปลายหางสำหรับเจ้าจ่อย เดิมทีเจ้าจ่อยก็เป็นช้างสีดอที่อาศัยอยู่ตัวเดียวไม่เข้าโขลง ไม่เข้าพวกนะ แล้วก็จะค่อนข้างดุพอเจอรถเจอคนเนี่ยจะวิ่งเข้าไล่เลย แต่ตอนนี้เมื่อมาอยู่ในโขลงเขาก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นะสัตว์ใดๆก็ตามถ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ต้องระแวง มากนะต้องระวังตัวมาก แต่เมื่ออยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะมันก็จะระวังตัวน้อยลงนะอันนั้นก็เป็นธรรมชาติเหมือนคนเราก็เหมือนกันถ้าอยู่คนเดียวก็ต้องระวังเยอะหน่อยนะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่แต่ถ้าไปเป็นหมู่เป็นพวกก็ กลางหน่อย ถือว่าพวกเยอะกว่านะก็เป็นธรรมดา นะสัตว์ช้างก็เหมือนกัน สำหรับเจ้าช้างน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเดิมเนี่ยตัวหลังข้างหลัง นะก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องเกเรอยู่พอสมควร นี่ก็คือ แม่ช้างที่เพิ่งจะตกลูกใหม่ๆนะก็ เดินประคองกันไปนี่ทั้งคู่เลยนะครับมีลูกตกน่าจะเกิดวันเดียวกันด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีช้างพี่เลี้ยงโดยมีเจ้าช้างน้อยไอ้ตัวแสบ ไอ้นักเลง <laughs> ไอ้นักเลงช้างน้อยคอย เป็นพี่เลี้ยงคอยอารักขา นะช้างเขามีหน้าที่นะครับเขาแบ่งหน้าที่กัน ว่าตัวไหนจะไปกับโขลงไหนจะดูแลกันยังไงอันนี้ก็คือ สิ่งที่ดีงามสำหรับสัตว์ที่เขาทำให้เราเห็น
ตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะตัวนี้ดุ
นะ ไม่มีอาการดุร้ายนะครับวันนี้ถึงจะยืนอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่มีอาการหงุดหงิดงอแงที่จะวิ่งเข้ามาทำร้ายหรือมาทำอะไร
ตัวหลังตัวเล็กตัวหลังเนี่ยดุ
นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละวันแต่ละวันนะนี่ก็ยืนอยู่ไม่ได้ไกลจากช้างนะครับ ท่านเป็นชาวญี่ปุ่นนะที่เดินทางมาเยี่ยมเราแล้วก็จะเดินทางกลับประเทศภายในเย็นวันนี้เหมือนกันนะ ก็เลยพามาชมนะ ในวันต่อไปเราก็จะไปติดตามช้างตัวที่บาดเจ็บนะก็ หลังจากวันนี้ที่ตอนเช้าเราก็ขึ้นไปเที่ยวชมธรรมชาติตอนบ่ายก็มาชมช้าง แล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์เล่าสู่กันฟัง <laughs> นี่เจ้าตัวเล็กตัวน้อยสวยงามนะครับสวยงามยังไม่แข็งแรงเท่าใดนัก นะอีกหน่อยก็คงจะแข็งแรงแล้วก็เติบโตเป็นช้างใหญ่ขึ้นในวันข้างหน้า แต่ปัญหาที่จะตามมาเราก็ต้องช่วยกันแก้ไข หาทางแก้ไขกันนะว่าจะแก้ไขกันอย่างไรได้บ้าง นะ สำหรับบริเวณที่ตรงนี้ก็เป็นแปลงตรวจยึดของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิไปแล้วนะครับเนี่ย สำหรับเจ้าตัวนี้คือเจ้าสองรูนะเจ้าสองรูนี่เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในโขลงนี้นะ ก็สูงก็ประมาณ3.50 เมตรเห็นจะได้นะน้ำหนักก็น่าจะอยู่สัก7 ตัน เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของโขลง รอยเท้าหน้าก็50 เซนพอดีนะครับวัดเส้นผ่าศูนย์กลางรอยเท้าหน้าจัดอยู่ในช้างขนาดใหญ่มากนะของโขลงช้างป่าทองผาภูมินะก็มาอัปเดตให้กันฟังเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ